อันแรกนะคะพี่ฝนก็จะปรับให้เป็นไฟแบบนี้ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะ เครื่องนี้เขาเย็นถึง 5 องศาเลยนะคะ ถ้าเป็นคลินิกความงามนะคะ
สวัสดีค่ะ พี่ฝนฝนมาแล้ววันนี้นะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยจะมารีวิวเจ้าเครื่องนี้เลยค่ะ เครื่องไครโอเย็นตัวนี้นะคะทำทรีทเมนต์ง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะ เครื่องตัวนี้ใช้งานยังไง เราไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนใช้งานเครื่องนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยจะมาร์กหน้าด้วย Snail Essence Mask ก่อนนะคะ มาร์กตัวนี้จะช่วยในเรื่องรอยสิวจุดด่างดำบนใบหน้าปรับผิวให้เรียบสม่ำเสมอค่ะ
เจ้าเครื่องตัวนี้นะคะ วิธีการทำงานของเขาเนี่ยเพียงแค่เปิดเครื่องขึ้นมา ก็จะมีแสงสีฟ้าแล้วก็เสียงแบบนี้ แล้วถ้ากดอีกทีนึงก็จะเป็นปุ๊บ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  ถ้าเป็นไฟกระพริบกระพริบแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวนั่นเองค่ะ ถ้าเป็นไฟปกติแบบนี้นะคะ ก็จะช่วยตอนที่ลดเลือนรอยสิวนั่นเองค่ะ ก่อนการใช้งานทุกครั้งนะคะ พี่ฝนฝนเนี่ยก็จะทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ อ๋อลืมเลยว่าเรายังไม่ได้เอามาร์กหน้าออกนะคะ เดี๋ยวเราต้องเอามาร์กหน้าออกก่อนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มาร์กหน้านะคะ เราก็จะใช้เป็นว่านหางจระเข้ทาก็ได้นะ พอเราเอามาร์กหน้าออกแล้วเนี่ย essence ก็ยังเหลืออยู่ในนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราเอามาทาตัวต่อหลังนะ แต่ตอนนี้นะคะ เราก็จะใช้เจ้าเครื่อง cryo นี้เลยค่ะ อันแรกนะคะ พี่ฝนก็จะปรับให้เป็นไฟแบบนี้ เพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะ เครื่องนี้เขาเย็นถึง 5 องศาเลยนะคะ การทำงานของเครื่องนี้นะคะ เราก็จะใช้เจ้าเครื่องนี้นะคะ ประมาณ 5 นาที เราก็จะจับเวลาไว้นะ ถ้าเป็นคลินิกความงามนะคะ เขาก็จะใช้เจ้าเครื่องตัวนี้ แล้วก็ทาครีมบำรุงต่างๆให้เรานะคะ แล้วก็เอาเครื่องตัวนี้มาวนๆให้เราประมาณ 5 นาทีเนี่ยแหละค่ะ แต่ตอนนี้เรายังไปไม่ได้ไง เราก็ต้องทำเองที่บ้านนะ
เครื่อง cryo ช่วยอะไรบ้าง ช่วยในเรื่องหน้าใส เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว ช่วยการลดการสะสมของแบคทีเรีย ต้นเหตุการเกิดสิว สิวผด สิวอักเสบ ช่วยร่องแก้ม และริ้วรอย ช่วยเรื่องหลุมสิวให้ดีขึ้น กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ผิวใสสว่างขึ้นทันที ผิวหน้ากระชับขึ้นเมื่อใช้เป็นประจำค่ะ เราใช้เจ้าเครื่องนี้ 3-4 ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยนะคะพี่ฝนฝนน่ะซื้อเครื่องนี้มาหลายปีแล้วนะคะ ตอนนั้นที่ซื้อเนี่ยราคายังหลักพันอยู่เลยค่ะ แต่ปัจจุบันเครื่องนี้ราคาไม่กี่ร้อยบาทแล้วนะคะ หลังจากใช้เจ้าเครื่องตัวนี้เราจะรู้สึกว่าหน้าเราเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ ไม่ต้องเอาน้ำแข็งมาถูหน้าแล้วนะ ถามว่าคุ้มไหมถ้าจะซื้อมาใช้เองที่บ้าน คุ้มมากๆค่ะ ลงทุนครั้งเดียวใช้ได้ยาวๆเลย
ครบเวลาแล้วนะคะ พอครบเวลาแล้วเนี่ย เราก็เช็ดทำความสะอาดเขาอีกรอบนึงค่ะ พี่ฝนฝนเนี่ยจะชอบเช็ดก่อนการใช้งานทุกครั้งนะคะ เพราะว่าอะไรที่เกี่ยวกับหน้าเราเนี่ยเราก็ต้องรักษาความสะอาดนิดนึงนะ เจ้าตัวนี้นะคะเขาก็จะมีสวิตช์เปิดปิดเครื่องได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นอันนี้ก็คือเลื่อนปิดแล้วเนาะ กดไม่ได้ละ แต่ถ้าเราจะเปิดปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เปิด แบบนี้ เครื่องก็จะทำงานแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นวิธีการทำทรีทเมนต์ง่ายๆได้ที่บ้านเลยค่ะ แล้วน้องๆล่ะคะ มีวิธีการทำทรีทเมนต์ที่บ้านยังไงบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกเพื่อนๆนะคะ ทุกความคิดเห็นของน้องๆมีประโยชน์ต่อผู้อื่นเสมอค่ะ วันนี้พี่ฝนฝนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ